เราเห็นไก่ คนเลี้ยงเราก็มีความสุขเนาะความสุขที่เราได้ได้ได้ดูแลเขาได้ปล่อยให้เขาเป็นอิสระ ความสุขที่ที่ได้เห็นเขาเจริญเติบโต แล้วก็ให้ไข่เราที่มีคุณภาพแบบนี้ค่ะ
น้องการ ปลูกผักไว้เยอะมากเลยนะคะ นี่ไม่ต้องซื้ออะไรเลย
เป็นเป็นผักที่ว่าเราปลูกไว้เพื่อกินบริโภคแต่ละวันเลยค่ะ
ค่ะ แล้วเป็นผักปลอดสารพิษหมดเลย
ปลอดสารหมดเลยค่ะ เราได้ขี้ไก่เนี่ยค่ะ มาเป็นปุ๋ยไก่ที่เราเลี้ยงสิบกว่าตัวนี่ก็คือปล่อยธรรมชาติเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยทำให้ไก่เราอารมณ์ดี เขาก็ออกไข่มาที่มีโปรตีนสูง ตอนนี้คือเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป แล้วเขากลับมาซื้อ มันก็ไม่เพียงพอเนาะอืมก็เลยต้องการจะขยายเหมือนกัน แต่มันคือมันต้องใช้ทุนเยอะ
เออ แล้วน้องการก็เป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแล้วนี่ เออก็รวมกลุ่มกันมาดูสิ สามถึงห้าคนนะคะ มาขอกู้เงิน ซึ่งตอนนี้ดอกเบี้ยถูกมาก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอง
ที่ทางพชเขามาเยี่ยมชมกลุ่มเรา เอ่อดูการเลี้ยงไก่ของเรา แล้วที่เขาบอกว่าเอ่อมีกองทุนของพัฒนาบทบาทสตรีที่ให้กู้ พวกเรามารวมกลุ่มกันดีไหม แล้วก็ลองทำโครงการ แล้วก็ไปเสนอกู้ดู ก็มีทำงานเป็นครูสอนพิเศษ ก็คือมันมันมันเครียดเนาะมันเหนื่อยเหนื่อยกับงาน เพราะว่าทำทุกวันมีวันหยุดแค่วันเดียว เวลาให้ครอบครัวอะไรไม่มีเวลาให้ลูกๆก็ไม่มี เราก็ใช้เวลาว่างตอนเย็นๆก็มาเลี้ยงไก่ ครั้งแรกเลยก็คือสิบตัวนะคะจากคอกเล็กๆเลี้ยงแบบเอ่อไว้ดูเล่น มันน่ารักดี <laughs> มันใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนาะแล้วก็ได้สุขภาพได้ไข่ที่เราคิดว่าเรากินแล้วมันอร่อย เราก็เลยหาเพิ่มมา ก็ตอนนี้ก็ถ้ารวมๆแล้วก็สี่ร้อยกว่าตัว ที่บ้านก็คือจะปลูกผักอยู่แล้ว ผักเศษผักเศษอะไรที่เหลือเราก็มาให้ไก่กินหมดเลย เราถือว่ามันมันเป็นเป็นวัฏจักรเนาะไก่ได้กินเศษข้าวเศษอาหารที่ในครัวเรือน คือเรามาใส่ให้ไก่กินหมดเลย ตรงนี้มันมันมันสามารถลดค่าใช้จ่ายเราได้เยอะ แล้วได้ไข่ที่ที่แบบ มันอร่อยมันอร่อยกว่าข้างนอกเยอะอะค่ะ คิดว่าเลี้ยงไก่แล้วคือเราได้คุณภาพไข่ที่ดีได้ตลาดมีคนมารู้จักเยอะ แล้วก็โรงพยาบาลก็เข้ามาติดต่อเพื่อเป็นอาหารให้กับโรงครัวให้กับผู้ป่วย ก็มีสินค้าให้เขาไม่พอ เราก็ต้องการเพิ่มจำนวนไก่ เราก็เลยไปกู้เงินของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตรงนี้ เป็นจำนวนเงิน สองแสน บาท เงินที่เรากู้ตรงเนี้ยคือมันดอกเบี้ยต่ำมาก แล้วก็เป็นขั้นตอนในการกู้ที่แบบไม่ยุ่งยาก แล้วคือกองทุนตรงนี้คือมาช่วยช่วยสตรีโดยตรง ช่วยทุกคน ช่วยต่อยอด ช่วยเป็นทุนให้เราอย่างดีเลยค่ะ ตรงนี้เรามาซื้อซื้อไก่เพิ่มจำนวนไก่เพิ่มขึ้นเป็น สองถึงสามร้อย ตัว แล้วก็มาต่อเติมโรงเรือนให้มันดีขึ้น แล้วก็มาเรื่องของอาหาร บางส่วนที่เราต้องซื้อ เราเห็นไก่ คนเลี้ยงเราก็มีความสุขเนาะความสุขที่เราได้ได้ได้ดูแลเขาได้ปล่อยให้เขาเป็นอิสระคือเอาอะไรให้กินเขาก็กินหมดนะคะแม้แต่ผักมันดียังไงมันดีต่อสุขภาพของไก่ มันได้คุ้ยเขี่ยแล้วมันได้ออกไข่ไข่ที่มันออกมาก็คือมันจะเป็นวุ้นเป็นก้อนไข่จะเป็นสีเหลืองนวลๆแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาว แล้วมัน มันมันรู้สึกว่าเออมันอารมณ์ดีเนาะ <laughs> กินแล้วมันมีความสุขกินแล้วคือเราได้กินอะไรที่มันอร่อยอ่ะเออ ความสุขที่เราได้รับจากกลุ่มสตรีตรงเนี้ยจากงบตรงนี้ที่มาต่อยอดให้เราได้จากสิบตัวเป็นร้อยตัวเป็นสองร้อยตัวเนี่ย คือมันช่วย ช่วยได้เยอะมาก ช่วยให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้น ช่วยสุขภาพเราดีขึ้นเราก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจแล้วก็มีความสุขตรงนี้ค่ะ